เดินไปเดี๋ยวส่งไปให้สมุทรสาคร จ๋อมานั่งด้วยกัน
จ๋อ
เราหันหน้าทางโน้นได้จ๋อ
จ๋อ จ๋อ
ผมมีมีกล้วยมีอะไรไหมมาให้มาไหม
มีมีมีเดินหา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นั่งทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของมาให้กิน โอ้โหถ้า อิดระเหยเลยเว้ยลูกกู
เออ
แล้วที่เพชรบุรีมันจะมีลิงเผือกอยู่สองตัว คนที่มีบุญที่ไหนก็เห็นเห็นเห็นครั้งหนึ่ง
เออ
ขาวทั้งตัวเลยดาแดงแป๊ดเลย
เออ หิวเว้ยหิวเว้ย เออ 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 ง่วงซ้ำ โอ้โหคืนหนักไป
เฮ้ย
ฟันก็หัก
มั้งฮะ เมื่อคืนหนักไปหรือเปล่า
ตัวเดียวนะ
ไม่ตัวเดียว
มีตัวเมียจะแพร่พันธุ์กันใหญ่
ตะวันถือให้หน่อยตะวันถือให้หน่อยมือบังกล้อง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
ไม่ต้องถ่ายผมนะ
ไม่ต้องทายพี่
เดี๋ยวชาตินี้เลย
นานมาแล้วครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
หิวเปล่า เอาอีกโลกไป
เอาสองเลยเหรอ เออโอ้หิวว่ะพี่ โอ้คุณหิวโอ้
ยังไม่ให้สองวันแล้วเพิ่งมาหายไปเลย
เออ
นี่ลิงกังไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่อันนี้สมัยแหละแต่มันใหญ่
เนี่ย เหมือนลิงกังเลยใหญ่ ถ้าไปอยู่ในฝูงนู้นก็เป็นจ่าฝูงเลยตัวใหญ่เงี้ย
นี่สงสัยอยู่ไม่ได้หรอกเขาเข้ามาเนี่ย
เพราะว่า พอตอนเข้ามาเขากำลังนี่ไง ปฏิวัติกันเรื่องเรื่องลิงนี่ไง ที่
ผ่านไปแล้วครับหนึ่ง
มันเป็นลิงเป็นลิงสงวนด้วยนะ
ต่อไปเป็นลูกที่สองครับท่าน
ไม่ลงมาสองวัน
ไม่ลงมาสองวันสงสัยคงจะหิวจัด วันนี้เลยลงมา ใช่ไหม ไปเที่ยวที่ไหนมาไปเที่ยวปีใหม่มาแล้วเหรอ มาเอาไวกว่าเขาได้หรอ ไปไหนไปไหนอายอายหันหน้าหนี เออ
อิ่มไหม
ยิ้มยิ้ม กินให้หมดเลย กินให้หมด กินให้หมดนะ กินให้หมดเลยเออ กินให้หมดนะ กินอิ่มอิ่มนะ เออสุดยอดเลย ขนไว้อยู่กลางหัวเลยขนน่ะกลางกระโหลก
จับหัวไม่ได้
กลาง
จับหัวเป็นเรื่องเลย
เหรอ ว่าแล้วใช่ไหมล่ะ
หัวกับหางเนี่ยห้ามจับเลยหลังเนี่ย
ห้าม
ห้ามเลยหัวกับหางห้ามเลย
เหรอ เออ <laughs> ผมว่า แล้วมันไม่ไม่ไปห้องอ่ะหลวงตาเทิดล่ะ นอนใช่ไหม อิ่มแล้วก็หลับใช่ไหม เมื่อคืนเที่ยวดึกเหรอไม่ได้นอนเลยที่ท่า หลังปีใหม่กันน่ะ มันดูดูลักษณะของมันมันมันดีกว่าตัวอื่นนะที่ดูมาเนี่ย ดูตาดูอืม
พันเขาดี
ของเขาจะดี เสียทีไม่มีคู่
อยู่วัดจะมีคู่ไม่ได้
<laughs> จริงไหม เสียทีไม่มีคู่เหมือนในนิ่มเลย เหมือนนิ่มบาดแสะเลย นิ่มบาดแสะไม่เห็นโทรเลยวะเนี่ย นี่ไหมที่ลูกตะกอนที่ว่า พระอะไรพระอมพระพระอะไรนะลูก
อัน
อัน
อันอันนะ
อัน เปิดอิ่มแล้วครับเนาะ อิ่มครับเนาะ เออปกติผมไม่เคย ผมไม่เคยอยู่ใกล้เนี่ยวันนี้เป็นวันแรก เข้ามาก็มานั่งด้วยเลย อิ่มแล้วไปยี่เสื้อแล้วกันนะอยากเสื้อกันนะ เอาพี่มีหนมไหมเอาหนมไหม แอร์ลูกศิษย์หน่อยดิ
เราไปไหนอ่ะ
เอาฟังแล้ว
ไปไหนแล้ว
อิ่มอิ่มนะ
อิ่มเหรอ
แต่ไม่เก็บ
จากจาก
แต่ไม่เก็บใส่กระพุ้งแก้มนะ
โห ไม่ไว้ใจ
เขาลุกกันหมดแล้ว
ไม่แต่สมมติเขาไม่มันไม่กลับไม่กัดอย่างเงี้ยตั้งนาน
ไม่การละเดี๋ยวนี้เขาดีแต่ก่อนกัด เดี๋ยวนี้เขาตั้งแต่ มีหลวงพี่เลี้ยงมันหลายๆองหลายๆรูปไม่มีใครแกล้งมันนะนี่มันดี ถ้ามาแล้วก็ ดูแลมันอย่างเงี้ย มันก็ดี ให้กินกินให้หมด อยู่แล้วโยนทิ้ง กินแล้วโยนทิ้งโยนขว้าง
จบวัดป่า
เนี่ยว่าเออวัดวัดวัด
ป่า ไป ไปตามเดินทางไปวัดป่านี่ทำได้ตรงไป
จากจะนั่งเบียดตรงกลางเขาเอาเอออ่าจากจากจะรู้เขาคุยอะไรเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เดี๋ยวว่า ไม่กล้าจับว่า
เออเดี๋ยว
ลองรูปตัวได้อะลองดู
ไม่ไม่น้องอ่ะ ไม่ได้คุณหน้า
มันเราต้องให้อาหารให้อะไรก่อนดูเฉยเนาะ พระท่าไหม
นี่นะ
นั่นเนี่ยเบียดแล้วเอาแล้ว
นั่นแหละนั่นเดียวแล้วเออ
หนาว
มันว่ามาทางนี้ก็ได้มาอันนี้ จ๋า จ๋า